รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก TPI บริษัทโคเรีย LED and Equipment จำกัด
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวทีการประลองความรู้และไหวพริบกับเวทีคนเก่งครับ การแข่งขันตอบคำถามชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ โรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันนั้น มีตัวแทนม.ต้นและม.ปลายอย่างละ1คนนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนไหนอยากสมัครเข้าร่วมแข่งขันสมัครกันได้นะครับที่ Facebook Fanpage เวทีคนเก่ง เพราะตอนนี้เรากำลังหาตัวแทนสายที่2นะครับซึ่ง2ทีมวันนี้เป็นใครมาจากโรงเรียนอะไรไปพบกับน้องๆได้เลยครับ สองคนเก่ง IQ สูงจากโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม จังหวัดสระบุรีท้าประลองกับสองสาวสมองดีจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนใดจะพิชิตแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ไปครอง ตามไปลุ้นกันเลย ช่วงร้อยเรื่องรอบโลก สนับสนุนโดย 4M Multimedia โทร 02 539 7115-9 บขสนั่งเพลินเดินทางปลอดภัย โทร 1490 คำถามในช่วงนี้หลากหลายมากนะครับ เป็นความรู้รอบตัว จะมีคำถามทีมละ 3 ข้อ แต่ละข้อจะมี 3 ตัวเลือกและเวลา 15 วินาทีในการตอบครับ ตอบถูกข้อละ 50 คะแนน ถ้าถูกทั้ง 3 ข้อ 150 แล้วจะมีพิเศษอีก 30 จะกลายเป็น 180 คะแนนนะครับ และทีมที่จะตอบก่อนคือสระบุรีวิทยาคมครับ พร้อมนะฮะ ข้อแรกครับ ผู้จะสอบใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปีบริบูรณ์ครับ 1. 16 ปี 2. 18 ปี 3. 20 ปี
18 ปีบริบูรณ์ค่ะ
ข้อ 2 18 ปีบริบูรณ์คำตอบที่ถูกต้องครับ 50 คะแนน รถยนต์ส่วนบุคคล 18 ปีบริบูรณ์ ถ้าใบขับขี่รถจักรยานยนต์ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ต่างกันตรงนี้นะฮะ ได้ไปแล้ว 50 คะแนน ข้อ 2 ครับ คำราชาศัพท์ว่า พระนาภี หมายถึงอะไร 1. ท้อง 2. อก 3. คอ ข้อไหนครับ
ทองครับ
ตอบท้องข้อ 1 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง 50 คะแนน คำราชาศัพท์ว่าพระนาภีนั้นยังมีอีกความหมายหนึ่งนะครับคือหมายถึงสะดือก็ได้ส่วนอกคือพระอุระคอพระสอตอนนี้ได้100คะแนนแล้วข้อสุดท้ายถ้าถูกต้องจะกลายเป็น180คะแนนนะฮะข้อ3ครับ ฮอร์โมนเพศชาย มีชื่อว่าอะไร 1. เอสโตรเจน 2. เทสโทสเตอโรน 3. โปรเจสเตอโรน
ข้อ2เทสโทสเตอโรน
ข้อ 2 คือ
2เทสโทสเตอโรน
โทเทอโรน
เทสโทสเตอโรนนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ180คะแนน ส่วนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับมาดูสุรนารีวิทยาบ้างสองสาวเป็นไงฮะทำใจดีๆหายใจลึกๆเอาไว้นะฮะ ข้อ1ครับ แนวคิดของมาสโล ขั้นที่2คือความต้องการด้านใด 1. กายภาพ 2. ความรัก 3. ความมั่นคงปลอดภัย
ข้อสองค่ะ
ข้อ 2 คือ
ความรักค่ะ
ความรักเลือกข้อ 2 ความรักเป็นคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่นะต้องเป็นความมั่นคงปลอดภัยฮะทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมัสโลคือความต้องการของมนุษย์เนี่ยถ้าแบ่งออกเป็น5ขั้นจะต้องการอะไรบ้างอันนี้มัสโลบอกไว้1คือด้านกายภาพก่อน2ความปลอดภัยและมั่นคงนะครับขั้นที่3เป็นความผูกพันหรือการยอมรับ ขั้นที่4เป็นการยกย่องนับถือและขั้นที่5คือความต้องการที่จะเข้าใจตนเองอย่างแท้จริงไม่ถูกต้องนะครับข้อ2ครับ บักฮุง ในภาษาอีสานหมายถึงผลไม้ใด 1. ฝรั่ง 2. สับปะรด 3. มะละกอข้อไหนครับ
ข้อสามมะละกอ
ข้อ3มะละกอเขาส่งสัญญาณกันอย่างนี้นะฮะส่งใต้โต๊ะกันอย่างนี้มะละกอเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ50คะแนน แล้วฝรั่งอะไรฝรั่ง
หมักสีดา
บักสีดานะครับสับปะรด
หมักนัด
บักนัด ถูกต้องนะครับได้50คะแนนข้อ3ครับสมอ.แล้วจุดเนี่ยกำกับดูแลโดยกระทรวงใด 1. กระทรวงคมนาคม 2. กระทรวงอุตสาหกรรม 3. กระทรวงสาธารณสุข
ข้อสองค่ะ
ข้อ 2 คือกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ50คะแนน สมอ.ย่อมาจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ดูแลโดยตรงก็ต้องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ มาดูสรุปคะแนนทั้ง2ทีมดีกว่าครับหลังจากผ่านไปแล้วในรอบแรกแต่ละทีมได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างทีมสีเขียวครับสุรานารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา100คะแนน สระบุรีวิทยาคมครับ180คะแนน ออกนำไปก่อนในรอบแรกแบบนี้แน่นอนกำลังใจจะดีมากแต่จะนำได้ตลอดรอดฝั่งไหมสุดท้ายเป็นแชมป์ไหมหรือเขาจะไล่ตีตื้นมาแล้วเป็นแชมป์ในที่สุดมาลุ้นกันต่อตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาด สนับสนุนโดย 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปุ๋ยออร์แกนิก TPI เสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดมาแล้วครับคำถามจากรูปภาพที่เกี่ยวกับการเดินทางไปเห็นอะไรพบเจออะไรแล้วก็จะกลายเป็นความรู้ได้และในเมืองไทยมีสถานที่แบบนี้อยู่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับจะมาเป็นคำถามของเราผ่านรูปภาพที่น้องๆจะมีโอกาสเลือกทีมละ2ภาพเลือกแล้วมีเวลา15วินาทีในการตอบครับตอบถูก80คะแนนครับไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่เลือกภาพนั้นก็จะมีโอกาสขโมยคะแนน80คะแนนนี้ไปถ้าตอบถูกนะฮะทีมที่จะเลือกก่อนก็คือสระบุรีวิทยาคมทีมสีแดงมี180คะแนนเต็มจากรอบที่แล้วครับเลือกภาพไหนดีครับ
นมสดหนองโพ
นมสดหนองโพค่ะ
นมสดหนองโพดื่มหนองโพให้เราโตไปด้วยกันมาดูภาพครับ นี่คือหาดทรายดำครับตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับมีป่าชายเลนและสันทรายสีดำถือเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและพบได้เพียง5แห่งทั่วโลกเท่านั้นนะครับคือที่ไต้หวันมาเลเซียฮาวายแคลิฟอร์เนียและที่จังหวัดตราดประเทศไทย คำถามครับ ป่าชายเลน มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรครับ
แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำค่ะ
แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนะฮะเป็นคำตอบที่ ผิดครับ โอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับสุรนารีวิทยาครับป่าชายเลนครับเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับ
ป่าโกงกางค่ะ
ป่า
โกงกาง
คิดว่าถูกไหม
50-50
50-50 จะถูกไหมนะต้องถามผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ ป่าโกงกาง หาดทรายดำถือว่าเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของภาคตะวันออก เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนานาชนิด มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่สวยงามทรายดำมีสรรพคุณของแร่ธาตุธรรมชาติรักษาโรคต่างๆ ได้ นอกจากนี้ในอำเภอแหลมงอบยังมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์ที่ได้รับรางวัล OTOP Village Champion ช่วยการันตีคุณภาพที่สำคัญยังเป็นแหล่งทำงอบน้ำเชี่ยว อันเป็นหัตถกรรมที่สืบทอดกันมาช้านาน
ถูกต้องครับ80คะแนน เอาละขโมยคะแนนไปได้แล้วได้เลือกภาพต่อไปด้วยครับสุรนารีวิทยาครับภาพไหนดีครับ
12 เมืองต้องห้ามพลาดพลัส
12 เมืองต้องห้ามพลาดค่ะ
12 เมืองต้องห้ามพลาด plus โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาดูภาพกันครับ นี่คือพระธาตุแช่แห้งครับเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวน่านตั้งอยู่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเดิมเป็นวัดราชนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เป็นพระอารามหลวงคำถามครับพระธาตุแช่แห้งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดใดครับ
ปีเถาะค่ะ
หันไปปรึกษาแป๊บเดียวเองทำไม
เคยไปมาแล้วค่ะ
เคยไปมาแล้วจำแม่นเลยใช่ไหม ครับ
ค่ะ
จะถูกต้องหรือไม่ฟังเฉลยจากผู้ช่วยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ ปีเถาะหรือปีกระต่ายครับ วัดพระธาตุแช่แห้งเป็นปูชนียสถานสำคัญที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ มีอายุกว่า 600 ปี เป็นพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและทุกปีจะมีงานบุญประเพณีหกเป็งเพื่อนมัสการพระธาตุแช่แห้ง นับเป็นประเพณีที่สืบทอดมายาวนานของชาวเมืองน่าน และยังแสดงถึงขนบธรรมเนียมอันดีงามของท้องถิ่น ตามความเชื่อของชาวล้านนา คนเกิดปีเถาะไม่ควรพลาดที่จะไปนมัสการพระธาตุแช่แห้งนะครับ
ถูกต้องครับ80คะแนน เอาละครับสระบุรีวิทยาคมเลือกภาพไหนดีครับ
ปตท.พลังที่ยั่งยืนค่ะ
ปตท.พลังที่ยั่งยืนมาดูภาพกันครับ นี่คือศาลาจตุรมุขตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ ภายในมีพระสี่มุมเมืองซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำภาคใต้และพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพัทลุงประดิษฐานอยู่และบริเวณหน้าศาลายังมีเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงตั้งอยู่ด้วยคำถามครับ เครื่องดนตรีใด ถือเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงครับ
กลอง
กลองนะฮะแต่ถูกต้องหรือไม่ฟังเฉลยจากผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือโพน โพนอยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนพัทลุงมายาวนาน จังหวัดพัทลุงจึงได้สร้างเอกลักษณ์ใหม่ ให้จังหวัดเป็นเมืองแห่งโพน โดยนำโพนมงคลทั้ง 9 หอไปตั้งตามสถานที่สำคัญของเมือง ไม่ว่าจะเป็นหน้าศาลาจตุรมุข วัดอินทราวาส สวนกาญจนาภิเษก สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เขาวังเนียง ศูนย์ภูมิปัญญาผู้สูงอายุ สวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ถ้ำมาลัยเทพนิมิตร และหาดแสนสุขลำปำ หากนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวที่พัทลุง ต้องไม่พลาดที่จะไปตีโพนทั้ง 9 ลูก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ
ถูกต้องครับ80คะแนน โพนหรือกลองนะฮะแต่ถ้าเรียกชื่อเฉพาะของเขาเขาจะเรียกโพนนะฮะตอนนี้คะแนน260คะแนนเท่ากันแล้วนะครับแต่ภาพสุดท้ายจะเป็นโอกาสของสุรนารีวิทยาครับภาพปุ๋ยออร์แกนิก TPI มาดูภาพครับ พุทธมณฑลเป็นสถานที่ซึ่งรัฐบาลและประชาชนชาวไทยร่วมกันจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2500 เนื่องในโอกาสที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาได้ถึง 2,500 ปี คำถามครับ พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ตรงกับวันสำคัญใดทางพระพุทธศาสนาครับ
วันวิสาขบูชาค่ะ
ยิ้มหวานกันทั้งคู่เลยนะครับหันไปสบตากันแล้วก็อ้าวเลยตอบเลยมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจประสานเสียงด้วยอ้าวฟังเฉลยจากผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นอกจากทำพิธีกรรมตามวัดแล้วบริเวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วไปมาร่วมทำบุญตักบาตรให้ทานรักษาศีลฟังธรรมและเวียนเทียนกันเป็นประจำทุกปีจังหวัดนครปฐมยังมีประเพณีที่เป็นหนึ่งเดียวในภาคกลางคือประเพณีอัฐมีบูชาเป็นการจำลองพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้าจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ
ถูกต้องครับ80คะแนน หลังจากแข่งไปแล้ว2รอบมาดูคะแนนดีกว่าโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม260คะแนน สุรนารีวิทยา340คะแนน ต่างกันเพียง80คะแนนเท่านั้นต้องลุ้นกันต่อว่าใครจะเป็นแชมป์และได้คะแนนเท่าไหร่ในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
English Quiz กับครูเอพัชรีรักษาวงมาแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ น้องๆค่ะพร้อมที่จะโกยคะแนนกันหรือเปล่า ฝึกซ้อมกันมาดีหรือเปล่า
กติกาเหมือนเดิมนะครับ6ตัวอักษรเลือก4ตัวอักษรขึ้นไปคือ4 5 หรือ6ตัวอักษรมาเขียนเป็นคำภาษาอังกฤษแล้วก็เขียนคำแปลให้ถูกต้องคำละ20คะแนนแต่ถ้า bonus word บวกให้อีก50 bonus word คือ6ตัวอักษรมาเขียนเป็นคำนะครับคำนั้นจะกลายเป็น70คะแนนเลยถ้าใช้6ตัวอักษรมาเขียน
เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอักษร 6 ตัวกันบ้าง นี่ค่ะ E T P S I R
ดูแบบนี้นี่คำเยอะมากเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับและ bonus word ก็ไม่ยากด้วย1 นาทีครึ่งพร้อมนะครับ เริ่มครับ ตัวอักษรที่มีในนั้นใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับเช่นถ้าหยิบตัว C มาใช้แล้วจะใช้ C 2ตัวไม่ได้เพราะ C มีตัวเดียว
มีแค่ตัวเดียวใช่ค่ะ เขียนคำศัพท์ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆ สะกดให้ถูกต้อง ระวังนะคะ ตัวอักษรเนี่ยห้ามใช้เกินไปกว่าที่ปรากฏ 6 ตัวนั้นนะคะ สะกดให้ถูกนะคะ ความหมายเอาให้ถูกต้องนะคะ บางคำศัพท์มีหลายความหมายนะคะ ไม่ต้องเขียนมาหมดนะคะ แค่หนึ่งความหมายก็พอเขียนตัวใหญ่ ๆ ค่ะ
อีก 25 วินาทีครับ
ถ้าคิดไม่ออกนะคะ ลองใช้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขียนเขียนเขียนไปก่อนก็ได้
4 ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ เขียนตัวโตหน่อยนะครับ อีก 10 วินาทีครับ
หมดเวลาเป็นยังไงคะ
หนักใจมากครับ ไปดูทีมสีแดงก่อนดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
นี่ภาษาอะไรคะอันเนี้ย <laughs> ภาษาญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีอะไรประมาณนี้ไหม <laughs> โอเค อันนี้ผิดไว้ก่อนเลย stir S T I R stir stir เนี่ยแปลว่าคน
ครับ
แต่กวนมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้ค่ะ What is this one?
I don't know.
I don't know too. <laughs> I don't know what this is too.
เออ
Okay, all right. Ripe. R I P E, yes. A ripe mango is yellow.
ตรงกันข้ามเลย
มันตรงกันข้ามเลยเสียดายมากเลยค่ะ
เออ
อะไรที่ ripe แล้วเนี่ยนะคะ แปลว่ามันสุกแล้ว
ครับ อื
โอเค
ม
ถ้าดิบเนี่ยคือ raw raw R A W ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า 3 ตัวอักษรเท่านั้น
อืม ครับ
อันนี้ความหมายไม่ถูกต้องนะคะ
ตรงกันข้ามเลยนะ
ใช่เสียดายนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยแน่นอนเลยนะคะ
น่าเสียดาย ครับ
ว่าจะเป็นคำศัพท์ที่เราจะจำได้ตลอดชีวิตเลย โอเค pest pest เนี่ยก็คือกว้างๆเลยนะคะ เป็นสิ่งที่มันก่อกวน
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแมลงเท่านั้น
ครับ
อาจจะเป็นแบบว่าแมวนะมาป้วนเปี้ยนแถวนี้แล้วเผอิญว่าไม่ชอบแมว
อืม อ๋อเหรอ
such a pest go away อะไรที่มันมาก่อกวน
อ๋อ อ๋อเราเข้าใจว่าเป็นพวกแมลงอะไรต่างๆนะ
เป็นได้มันคือใช่นะคะ
อืมด้วยส่วนหนึ่ง
ก็คือว่าด้วย
อืม
ความหมายเนี่ยนะคะของแต่ละคำบางทีมีมากกว่าหนึ่ง So that one is correct.
อืม
Okay, can we see a smile on your face for one, two words? Step step ทุกทีเนี่ยจะแปลว่าการก้าวนะ
ครับ
แต่จังหวะก็ได้
อืม
A faster step, a slower step to the dance, to the song.
ครับ
That's very good. I like that. Trip คำแปลก็คือ เที่ยว หรือว่าไปเที่ยว เสียดาย
โอ้ใช่
พักไปยัง ยัง เพราะฉะนั้นนี่ได้ไปอีกหนึ่งคำ
ครับ เป็น
Rest แปลว่าการพัก
ฝั่งละ2นะครับเป็น4คำ80คะแนนครับ
ไปที่ฝั่งสีเขียวนะคะ ที่ทีมสตรีล้วนนะคะ
ครับ นี่ เป็นไงฮะ ดูตัวโตๆมาเยอะแล้วมาดูตัวเล็กๆบ้าง
โอเค
<laughs>
stir คือคนถูกต้อง step ลำดับขั้น
ครับ
ก็คือขั้นตอนนะ step 1 step 2 very good search แปลว่าเพิ่ม
step ที่หนึ่งอะไรอะไรไปเลยครับ
คิดว่าน้องๆกำลังนึกถึงคำนี้แน่เลย insert แปลว่าเพิ่มเข้าไปเติมเข้าไปแทรกเข้าไป อันนี้ให้ไม่ได้นะคะ rest พัก stir ผิด stir ไม่ใช่คลึงนะคะ rise แปลว่า ขึ้น ได้ค่ะ step ไปแล้วเนอะก็คือให้ไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็มี strip. If you had an E, it would have been a bonus word, but you don't have that E. เสียดาย
แล้วหมดเวลาก่อนด้วยใช่ไหมฮะยังไม่ได้เขียนคำแปล ได้ไปเท่ากันเลยครับ 4 คำ 80 คะแนน มาสรุปคะแนนทั้งหมดนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างทีมสีแดงครับสระบุรีวิทยาคมมี 340 คะแนน โรงเรียนสุรานารีวิทยาทีมสีเขียวครับ 420 คะแนนแชมป์ประจำสัปดาห์ยินดีด้วย คุณพนินทร์พยัคฆ์พันธ์ผู้จัดการการตลาดผลิตภัณฑ์กตัญญูมอบทุนการศึกษา 5,000 บาท และกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แก่แชมป์ประจำสัปดาห์ และมอบทุนการศึกษา 3,000 บาท และกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แก่รองแชมป์ประจำสัปดาห์ วันนี้มีคำอะไรที่ครูเอเห็นแล้วอยากจะเอามาแนะนำในช่วงท้ายรายการครับ
มาดูที่ bonus word กันเลยนะคะ
ครับ
คือคำว่า stripe
ครับ
เสียดายจริงๆ ทีมฝั่งสีเขียวเนี่ยเขียนไว้แล้วนะว่า strip แล้วคนไทยมักจะใช้สองคำนี้ผิดกันนะคะ strip กับ stripe มันต่างกันยังไง stripe เนี่ยจะเป็นลักษณะลายเป็นเส้นๆ
ครับ
นะคะ อย่างเช่น he's wearing a striped shirt ก็เป็นเสื้อเชิ้ตที่มันเป็นลายทางจะเป็นทางนี้ทางแล้วแต่
ขวางกระตั้งได้หมดนะฮะลาย
ได้หมดได้หมด
เส้นๆอย่างนั้นนะฮะ
ได้หมดแล้วก็ที่ได้ยินผิดบ่อยๆนะ A zebra has strips or stripes?
คือ
Stripes. A zebra has stripes เพราะมันเป็นลายที่ปรากฏอยู่บนเสื้อบนสัตว์บนอะไรก็ว่าไป
ครับ
ส่วนคำว่า strip มันใช้ในแง่ไหน strip เนี่ยจะเป็นเส้นเส้นเส้นที่มันแบบว่าถูกตัดออกมาแล้ว
อ๋อ
นะคะ อย่างเช่น
ฮะ
strips of ham นะคะ คือมันหยิบออกมาแล้วมันก็เป็นเส้นยาวๆเหมือนเป็นเชือกเป็นลักษณะอย่างนั้น
ครับ
ไม่ได้เป็นลาย
อ๋อ ไม่ใช่ลายที่ไปอยู่บนผืนผ้าอะไรอย่างนั้น
ถูกต้อง
อ๋อฮะ
นะคะ Alright, that's the difference between strips and stripes.
แหมดีเลยคราวนี้เราก็จำแม่นแล้วจะได้ไม่ใช้ผิดนะครับ
อ้าว
ยังมีคำศัพท์อีกมากมายใช่ไหมครับครูเอที่จริงๆแล้วมีความใกล้เคียงกันแล้วเราก็ใช้ผิดเพราะฉะนั้น
เยอะแยะเลย
หาให้มันถูกเลยว่าใช้ยังไงถูกต้องเราก็จำแบบนั้นเอาไว้
ใช่
เชิญชวนครับใช้กระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูครับสนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.katanyu.org รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะไปซื้อครุภัณฑ์ให้กับโรงเรียนต่างๆด้วยครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครับเราลาพร้อมกับคนเก่งทั้ง4คนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนเก่ง